ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของ The Choice Thailand
เลือกได้ให้เดทค่ะ
อ่ะต่อไปทีมน้องแจมนะครับ คนแรกเจโรมครับ All right, Jerome, this is a question from Kun Jam.
Yes.
You might not notice, but Kun Jam and Kun Noi, they're sisters. Actually, actually, they're twins.
Yeah.
So let's say if you and Kun Jam were going out, okay?
Yeah.
But because they're sisters and they're so close to each other, you might sometimes, you know, out of the blue, flirt with Kun Noi
Yeah.
เออใช่
a bit.
แล้วหน้าเหมือนแฟนเก่าด้วย
Right, along the, yeah, and, and, and because you said she <laughs> reminds you of your ex.
Yeah. Yeah, yeah.
All right, but along the way, you know, you guys flirt with each other, but then at the end, Kun Jam caught you cheating. I mean, flirting, not yet, maybe not, not too far as, as cheating yet.
Yeah.
ใคร
What would you do? What would you say to Kun Jam to mend the problem?
I'm so sorry, honey, because she sent me a lot of message every day,
เอ้ ย
and she, she
ทำไมเป็นคนอย่าง นี้อ่ะ
you know, and, and she, she tell me I want to try French kiss, and uh, for sure I kiss better of my sister. I'm so sorry, honey. <laughs>
<laughs> ชอบมาก ถามเขาไป
Please believe me, it's not my fault.
อ่าฮะ
She tried rape me too.
ยังไม่จบอีกนะเนี่ย
<laughs>
ยังไม่จบอีก
I, I don't know what memories you have of your ex, man, but this is
But, but I, I protect, I protect my, yeah,
โอ้ protect แล้ว
but this
yeah, yeah.
but this is hilarious. ผมถามไปนะคำถามจากคุณแจมที่ฝากไว้ให้กับหนุ่มๆของเขาคือ ถ้าเกิดเราคบกันไป แต่ด้วยความที่เนยเองก็เป็นฝาแฝดถึงจะไม่เหมือนกันแต่ก็เป็นพี่น้องกันแหละ
อืม
และสนิทกันแล้วถ้าเกิดคุณเผลอไป flirt หรือว่าไปแบบว่าส่งตาวิ้งวิ้งไปแบบว่าโปรยเสน่ห์ให้กับเนยอยู่บ่อยๆแล้วสุดท้ายแจมจับได้ขึ้นมา
อืม
คุณจะทำยังไง <laughs> จะบอกแจมว่ายังไงเขาบอกที่รักขอโทษด้วยนะ
เออเออ
แต่ว่าเนี่ยเนยอะส่ง message มาให้ตลอดเลย
เออ
แบบว่าให้สอนนู่นสอนนี่ไม่ให้สอน French kiss
เออ
แถมพยายามลวนลามฉันด้วยเชื่อฉันเถอะมันไม่ใช่ความผิดของฉันเป็นความผิดของน้องสาวคุณ
ใช่แล้วปกป้องตัวเองแล้วนะ เออ
เป็นวันนั้น
แล้วเนี่ยนะผมพยายามจะปกป้องตัวเองแล้วนะ
ผมพยายามจะปกป้องตัวเองแล้ว
แต่ว่า
Uh,
แต่เป็นพี่
น้องคุณเลย
I, I, I look, I look good. It's okay. It's okay. Okay, I look good.
<laughs> Okay, that's a hilarious answer, man. Thank you so much.
<laughs>
Okay, on your position. ไม่น่าเชื่อครับผม เป็นคำตอบที่ เออ คิดได้นะ ต่อไปคุณนิกครับ
ฉันค่ะ
อ่าคุณนิกสมมติว่าถ้าเกิดคุณไปออกเดทเป็นแฟนคบกันกับคุณแจมแบบซีเรียสเลย แต่ด้วยความที่น้องสาวเขาคุณเนยก็ใกล้ชิดกันอยู่แล้วก็เป็นพี่น้องกัน
เป็นฝาแฝดด้วย
คุณอาจจะมีแบบเผลอไปโปรยเสน่ห์ไปส่งวิ่งวิ่งไปแบบว่า flirt ซึ่งกันและกันแบบนี้อยู่เรื่อยๆ และสุดท้ายคุณแจมจับได้ คุณจะบอกคุณแจมว่าอะไร
ครับผมจริงๆแล้วเรื่องนี้นะครับผมว่าผมน่าจะเข้าใจมันได้ดีมากนะครับ
อืม
เพราะว่าผมก็เป็นฝาแฝดเหมือนกันผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเลวร้ายนะครับสำหรับ
แฝด ครับ
ชีวิตของฝาแฝดนะครับที่เกิดขึ้นเพราะว่ามันเป็นมากกว่าเพื่อนมากกว่าครอบครัวมากกว่าพี่น้อง
อืม
อืม
แล้วถ้าเกิดว่ามันเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้วจริงๆเนี่ย มันก็คงแย่ครับผมคงคงจะไม่มีทางทำให้มันเกิดเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นแต่ถ้าคำถามอยู่ที่ว่าถ้ามันเกิดขึ้นแล้ว
อืม อ่า
ผมจะทำยังไง
ครับ
ผมจะไม่รอให้คุณมาบอกผมว่าผมจะเลือกใคร ผมจะเดินออกไปเองครับเพราะว่าผมได้ทำเรื่องที่มันค่อนข้างแย่ลงไปแล้ว
อ้าวป้าเชิญครับ
เชิญค่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวจะเหงากอดด้วย
เอาล่ะ
แล้วเขาไปเขาไปแต่เขาน่าจะส่งน้องเข้ามาแทน
ชอบ อ้าวชอบแบบไหนไม่รู้เดี๋ยวเดินมาเลือกเองเลยสิบวินาทีครับแจมครับ
เชิญค่ะ
เชิญครับ
เห็นหุ่นเขาเนี่ยอยากจะไปผ่าตัวเองเอาครึ่งหนึ่ง อยู่ที่คุณจะเลือกแล้ว
ก็อยู่ที่คุณจะเลือกแล้วชั่วโมงนี้
คุณชอบแบบไหน
แจมเป็นคนที่ค่อนข้างซีเรียสค่ะกับคำพูดค่ะ
ครับผม อ่าฮะ
นะคะ
คุณนิก
ยินดีครับโอเคขอบคุณครับ Alright, thank you so much. Thank you very much for your time.
Thank you. Bye, bye, bye.
Thanks. อ่ะ
หนุ่มหล่อจากแบรนด์น้ำหอมเลยนะคะ ส่งตรงมาจากฝรั่งเศส น้องแจมทำพี่ปวดหัวอีกคนแล้วนะคะ ขณะนี้น้องแจมไม่เลือกเกิดอะไรขึ้นคะ ทิ้งอย่างนี้พี่เก็บไพ่เสียเลยนะคะ เดี๋ยวคุยกับเขาหน่อยดีกว่านะคะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง So what did uh, Jam ask you about?
She asked me uh, what I can do if we go on uh, dating.
Yeah. Uh-huh.
I say I can uh, cooking uh, French food
Oh.
or maybe teach a French kiss.
Yeah, oh, that's so romantic. But she didn't like it?
She don't take me. I don't know why.
Oh, really? What do you think?
Maybe,
Why?
maybe she drunk today, no?
<laughs> Maybe, yeah. So, uh, say something to Jam that she didn't uh, pick you.
Jem, I think you have taken some pills or maybe you're drunk because you don't take me. I cannot understand.
อ่ะ
คุณนิวเคลียร์
Yes sir.
ทีมคุณแล้วค่ะขอเชิญคุณ ตือโป้ยไก่ค่ะ
คุณกาย
เอาคุณกาย เขาเป็นตือโป้ยไก่ไง นี่
อ่า
คุณนิวเคลียร์ที่หน้าเหมือนแฟนปัจจุบันคุณเนี่ย
ครับ
เขาถามว่าเมื่อถึงวันเกิดของคุณนิวเคลียร์เนี่ย แล้วคุณจะต้องหาของขวัญให้กับเธอ ซึ่งโจทย์มีอยู่ว่าของขวัญนั้นจะต้องเป็นของขวัญที่ไม่เหมือนใครและเป็นชิ้นเดียวในโลก คุณจะให้อะไรกับเธอเพราะอะไรเชิญค่ะ
รับรองได้ว่า คุณนิวเคลียร์ต้องทึ่งและอึ้งคือ ตัวผมนี่แหละครับ
อ๋อ
เฮ้ย เป็นคำตอบที่ฉลาดมากนะ
เพราะผมมีชิ้นเดียวในโลก
ถูกต้อง
ไม่มีใครเหมือน
ให้คุณได้
ไม่ใช่ชิ้นเดียวไม่ใช่ชิ้นเดียวชิ้นใหญ่มาก
เอออ่าโอเคครับคุณ
เชิญ
กายครับ
ค่ะคุณกาย ต่อไปขอเชิญคุณดอนค่ะ คุณดอนคะ
ครับ
เมื่อถึงวันเกิดของคุณนิวเคลียร์คุณเนี่ยในฐานะที่เป็นแฟนกันเป็นคู่เดทกันนะเนาะก็ต้องให้ของขวัญคุณนิวเคลียร์หนึ่งชิ้น
ครับ
แต่ของขวัญชิ้นนี้ต้องเป็นของขวัญชิ้นที่ไม่เหมือนใครและเป็นชิ้นเดียวในโลกคุณจะให้อะไรกับคุณนิวเคลียร์เพราะอะไรคะ
เอ่อผมคิดว่าผมจะให้แหวนครับ ก็เพราะว่าคิดว่าจะมั่นเขาในวัน
วัน
ในวันเกิดของเขา แล้ว
แล้วอะไรคะแล้ว
มันเป็นชิ้นเดียวในในโลกยังไงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็เพราะว่ามันมาจากผม
มันมาจากคุณ
ครับผม
มันเลยเป็นชิ้นเดียวในโลก
ถูกต้อง
ตอนนี้ก็อยู่ที่คุณนิวเคลียร์แหละว่าจะตอบ yes หรือเปล่า
อ่ะเชิญค่ะคุณดอน
เชิญครับ เอาล่ะ คู่สุดท้ายของเราในค่ำคืนนี้ครับสำหรับ The Choice Thailand เดทในฝัน สิบ วินาทีเริ่มครับ มาเลยค่ะ
ใครดีนะ
อ้าวคุณกายครับ โอเคขอบคุณคุณดอนมากครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ นะครับเห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ
หนุ่มมือกลองนะคะสุดหล่อสุดเท่แต่นิวตัดความสัมพันธ์น่ะเกิดอะไรขึ้น
ผมคิดว่าผมน่าจะตอบคำถามไม่ค่อยดีนะครับ
ฝากอะไรถึงนิวเคลียร์หน่อยค่ะที่เขาไม่เลือกเราค่ะ
เสียใจมากนะครับที่ไม่เลือกผม เพราะว่าผมเลือกคุณมาจากบ้านนะครับ
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความสนุกสนานที่เกิดขึ้นกับ The Choice Thailand และนี่คือคู่เดทในฝันของเราทั้งสี่คู่ขอบคุณทั้ง The Choice และหนุ่มๆของเราขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่แหละครับบอกแล้วว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับไม่แน่คุณอาจจะได้ไปนะครับทานข้าวหรือไปเดทกับศิลปินดาราในฝันของคุณและที่สำคัญไม่ใช่เขาเลือกคุณได้ฝ่ายเดียวเพราะคุณก็เลือกเขาได้เช่นเดียวกันวันนี้หมดเวลาแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้ากับ The Choice Thailand
เลือกได้ให้เดทสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
และในสัปดาห์นี้เราได้คู่เดทสุดฮอตครบทั้งสี่คู่ คู่แรกโบวี่เลือกเดทกับคุณก้อง คุณเนยเดทกับคุณโบ๊ท คุณแจมได้เดทกับคุณนิก และคุณนิวเคลียร์ไปเดทกับคุณกาย บรรยากาศเดทสุดแสนโรแมนติกนี้จะเป็นอย่างไรไปดูกัน เริ่มกันที่คู่แรกคุณโบวี่เลือกพาหนุ่มหน้าหวานมาทานขนมผลัดกันหยอกผลัดกันป้อนจนอิ่มจะเป็นลมแต่เชื่อผมเพื่อคุณผมยอมได้เดทสวีทหวานขนาดนี้คงไม่ต้องบรรยายอะไรหลักฐานอยู่นี่ไงคือภาพถ่ายในมือถือคุณ มาต่อกันที่สาวน้อยหน้าใสกับหนุ่มหุ่นล่ำสุดไฉไล คู่นี้ก็พากันไปทานอาหารทั้งคู่ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ดูชื่นบาน บอกเลยข้าวในจานไม่ทำให้อิ่มของแบบนี้พิสูจน์ไม่ได้ต้องลองชิมแล้วจะรู้ว่าอะไรฟินจนต้องยิ้มตลอดกาล มาต่อกันนักร้องสาวกับหนุ่มนักดนตรีเคมีของคนคู่นี้ช่างเข้ากันยิ่งกว่าอะไร เขาทั้งสองคนพูดคุยกันด้วยภาษารักและจังหวะของหัวใจเดทกับใครก็ไม่อิ่มอกอิ่มใจเท่าเดทกับเธอ คู่สุดท้ายของสาววัยใสกับหนุ่มรุ่นใหญ่แต่ใจดีไม่ว่าจะหยอกล้อหรือเล่นอะไรสองคนนี้ดูพอดีและเข้ากันง่ายง่าย คบกับผู้ใหญ่รับรองชีวิตต้องแฮปฟันจะเก็บไปฝันไปเพ้อก็ตามใจเธอ
Have a good dream. H group.